เคได้ยินเสียงแล้ว อยู่กับเจเหมือนเดิมนะสวัสดีครับชื่ออ้วนนะครับ
สวัสดีครับ
โอเค เจเดี๋ยววันนี้เราเรียนเรื่อง Equivalent Force นะถ้าภาษาไทยตอนเราเรียนมปลายเนี่ยก็ชื่อเรื่องว่าสมดุลกลนะเรียนเกี่ยวกับ สมดุลของแรงสมดุลของโมเมนต์นะครับ
อืม
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวมาดูแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มที่2มิติก่อนเนาะจริงๆสมดุลเนี่ยหรือ equivalent เนี่ยมีทั้ง2มิติแล้วก็3มิตินะเรามาเริ่มกันแบบเบสิกที่สุดกันก่อนเลยละกัน นะตัว2มิติข้อ165ข้อนี้เนี่ย โจทย์ก็ถามว่าแรงปฏิกิริยาที่จุด B เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นนะก่อนที่จะไปหา equivalent เลยนะครับเราจำเป็นจะต้องรู้ก่อนว่า support แต่ละตัวเนี่ยเขามีแรงปฏิกิริยา อะไรบ้างนะเป็นส่วนประกอบนะครับ เริ่มที่จุด A ก่อนเลยละกันนะจุด A เนี่ยมันคือ hinge support นะ hinge support ก็คือมี reaction ทั้งในแนวแกน x นะวันนี้ผมเขียนเป็น R A X ละกันแล้วก็มีทั้ง reaction ในแนวแกน y ด้วยนะครับหรือก็คือ R A Y นะสิ่งที่เขาไม่มีก็คือ joint แบบ hinge support เนี่ยเขารับโมเมนต์ไม่ได้นะรับโมเมนต์ไม่ได้ก็คือถ้าเกิดเราออกแรงหมุนเขาเนี่ยมันจะฟรีนะหรือว่ามันจะหมุนได้เป็นอิสระเลย
อืม
ต่อมานะก็คือ จอยที่จุด B นะครับตัวนี้เนี่ยเป็น support แบบ roller support นะครับก็คือ มันรับ มันมีแรง reaction แค่แนวเดียวนะครับก็คือในที่นี้เนี่ยก็จะเป็น reaction ในแนวแกน x นะครับเป็น R B X ส่วนในแนวแกน y เนี่ยเจ้าล้อ roller เนี่ยมันไม่สามารถรับ reaction ในแนวแกน y ได้นะหรือก็คือถ้าเกิดเราออกแรงผลักมันเนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่ได้ฟรีแบบอิสระเลยแล้วก็เช่นกันนะถ้าเป็น
อืม
roller แบบนี้เนี่ยมันไม่สามารถรับโมเมนต์ได้เหมือนกัน นะถ้าเราหมุนมันเนี่ยเจ้าตัว roller เนี่ยมันก็จะฟรีนะทั้งหมุนแล้วก็ทั้งเคลื่อนที่ในแนวแกน y ด้วยนะครับไม่มี reaction ทั้งสองอย่างเนาะ โอเคทีนี้มาดูข้อสอบข้อนี้ก่อนนะครับ นอกจาก reaction ที่เราเขียน ตรง support แล้วเนี่ยมันมีแรงแรงหนึ่งนะที่เป็นแรงภายนอกมากระทำต่อ วัตถุก้อนนี้นะครับ ไอแรงภายนอกที่มากระทำแล้วเขาหา reaction หรือว่าแรงภายนอกเหมือนกันเนี่ย เวลาเราทำโจทย์ประเภทนี้นะครับ ย้ำนะก็คือกรณีที่เราทำโจทย์ประเภทที่ให้แรงภายนอกมาแล้วก็ให้เราหาแรงภายนอกเหมือนกันพวก reaction พวกอะไรประมาณนี้เนี่ยเราสามารถมองเจ้าวัตถุก้อนนี้เนี่ยเป็นก้อนเดียวกันได้เลย สมมุติข้อนี้นะครับ ผมมองเป็นก้อนหินก้อนหนึ่งหรือว่ากล่องกล่องหนึ่งเนี่ย หุ้มเขาอยู่
อืม
ก็โอเค เราสามารถมองเขาเป็นวัตถุก้อนหนึ่งได้นะ อันนี้ระบายสีไปเลยว่าเราให้มันเป็นวัตถุก้อนหนึ่ง ไอ้วัตถุก้อนนี้เนี่ยมีแรงภายนอกมากระทำแรงหนึ่งก็คือแรง 4 กิโลนิวตันนะครับ ดังนั้นเจ้าแรงภายนอกแรงนี้แหละ ที่เป็นแรงที่ทำให้เกิดแรงปฏิกิริยานะครับที่ support ในการหาแรงปฏิกิริยานะครับ ข้อนี้เขาต้องการรู้แรงปฏิกิริยาที่เป็น RBX นะดังนั้นนะครับ choice ในการหาแรงปฏิกิริยาเนี่ย
อืม
โอเค เรามีอยู่3 choice 1คือเราหา sigma F ในแนวแกน x เท่ากับ0เพราะว่าข้อนี้มันเป็น equivalent force ก็คือสมดุลพอดีนะครับ2นะเราหา sigma Fy เท่ากับ0นะครับ แล้วก็เคสสุดท้ายเนี่ยเราหา sigma moment นะที่จุด B หรือว่าจุด A จุดใดจุดหนึ่งก็ได้ มีค่าเท่ากับ0อย่างข้อนี้เนี่ย เราเลือกเป็น sigma moment ที่จุด A แล้วกันนะเพราะว่าถ้าเกิดเราเลือก sigma moment ที่จุด A เนี่ยแรงที่จะไม่ทำให้เกิดโมเมนต์ที่จุด A แน่ๆก็คือแรงที่จุด A ด้วยกันเอง นะครับ โอเคก็เลือก
โอเค
สมดุล sigma moment ที่จุด A เท่ากับ0ออกมาแล้วกัน หลังจากที่เราเลือก take moment ที่จุด A เป็น0แล้วเนาะ สิ่งที่จะต้องกำหนดตามมาก็คือกำหนดทิศของโมเมนต์แล้วก็เครื่องหมายบวกกับลบนะครับ ในที่นี้เนี่ยเราให้โมเมนต์ตามนะโมเมนต์ตามเนี่ยเป็นบวกนะครับ แล้วก็โมเมนต์ทวนเขาติดลบนะ ดังนั้นในข้อนี้เนี่ย แรงที่ทำให้เกิดโมเมนต์ ตามนะครับ ก็มีอยู่2ตัวเลย ก็คือแรง P นะ4คูณกับ ระยะห่างจากจุดหมุน ก็คือ 3 เมตรนะครับ ระยะห่างจากจุดหมุนก็คือระยะห่าง จาก A ในแนวแกน x นะครับ บวกด้วยนะ แรง RBX ตัวนี้ก็ทำให้เกิดโมเมนต์ตามเหมือนกัน RBX คูณกับระยะห่างจากจุด A ในแนวแกน y ตรงนี้ก็คือ 3 บวกกับ 1 เมตร ก็คือ 4 เมตร มีค่าเท่ากับ 0 นะครับ ย้ายข้างสมการนิดหน่อย นะได้ 4 RBX มีค่าเท่ากับลบ 12 RBX มีค่าเท่ากับลบ 3 นะแรงเนี่ยเขาเป็นแรงในแนวแกน x นะครับ ดังนั้น ข้อนี้เนี่ย เราจะเขียนว่า
อืม
RBX เนี่ยเขาคือลบ 3 แล้วก็ตามด้วย i นะครับ i เนี่ยหมายความว่าเป็นเวกเตอร์ที่อยู่ในแนวแกน x นะหน่วยเป็นกิโลนิวตัน นะครับ
โอเคเย่จบแล้วหนึ่งข้อครับ
โอเคก็ เจพอเข้าใจเนาะวิธีการ
เข้าใจ
หา โอเค
ข้อนี้ยังไม่ซับซ้อนอะไรผมว่านะข้อนี้
ได้ครับ อือฮึก็เป็นสองมิตินะเป็นตัวเริ่มต้นทีนี้อีกข้อหนึ่งนะครับที่จะยกตัวอย่างตามมาก็คือ
โอเค
ข้อ154นะครับ เชือกชนิดเดียวกันสองเส้นทนแรงดึงได้10นิวตันนะ แล้วก็ขึงอยู่ดังรูปนะครับแรงลัพธ์ของเชือกสองเส้นนี้เนี่ยที่กระทำที่จุด A มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ คือถ้าเกิดเราพิจารณาดูเชือกสองเส้นที่เขากระทำต่อจุด A
อืม
แต่ผมว่าแรงลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือแรงที่เกิดจากเชือกสองเส้นนี้มันรวมกันถูกไหมเจ
ครับ
โอเคดังนั้นนะวิธีการหาแรงลัพธ์ของเขาก็คือต้องหาให้ได้ก่อนว่าไอ้เชือกสองเส้นนะที่ทนแรงดึงได้ เส้นละ10นิวตันเนี่ยเขามีแรงที่อยู่ในรูป ของ เวกเตอร์เนี่ยเป็นเท่าไหร่กันบ้างแล้วก็สองตัวนี้เนี่ยเขารวมกันได้เท่าไหร่นะครับ
โอเคครับ
โอเค ก่อนอื่น มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับแรงในสามมิติก่อนนะว่าสมมุติในตอนม.ปลายเนี่ยถ้าเราเจอแรงแรงหนึ่งที่เขาไม่ได้อยู่ในแนวแกน x แกน y
อืม
วิธีการแตกแรงตอนม.ปลายเนี่ยเราก็จะให้ แรงที่แตกเข้าแกน x เนี่ย นะครับ ทำมุมเซตากับแกน x เนี่ยกลายเป็นแรง F cos เซตาเนาะแล้วก็แรงที่แตกเข้าแกน y เนี่ยกลายเป็น F sin เซตา ตัวนี้ก็จะหายไป นะครับไอ้เจ้าแรง F เนี่ย แตกออกมาเป็น2แรงที่อยู่ในแนวแกน x กับแกน y นะครับ ทีนี้พอเป็น แรงใน3มิติเนี่ยความซับซ้อนมันจะเพิ่มขึ้นพอสมควรนะถ้าเกิดว่าเรายังใช้วิธีแตกแรงแบบเดิม ข้อนี้ก็สมมุติว่าเป็นแรง F เหมือนกันแต่ว่าเขาเป็นแรง F ใน3มิตินะครับ
อืม
ขั้นตอนที่จะต้องแตกเนี่ยอาจจะต้องรู้มุม2มุมเลยก็คือมุมที่แรง F เนี่ยเขากระทำต่อระนาบ x y แล้วก็มุมที่เขากระทำต่อแกน x หรือแกน y แกนใดแกนหนึ่ง สมมุติว่าข้อนี้แตกแบบเดิมนะครับก็ต้องแตกเข้าแกน z ก่อนนะ ข้อนี้กลายเป็น F sin อัลฟานะครับแตกเข้าระนาบ x y ตัวนี้กลายเป็น F cos alpha นะเสร็จปุ๊บนะ ก็ต้องมาแตกแรงเจ้าตัวนี้ต่อนะครับแรงที่อยู่ในระนาบ x y เนี่ยต้องมาแตกต่อว่ามันเข้าแกน x เท่าไหร่แล้วก็แกน y เท่าไหร่อันนี้จะเริ่มซับซ้อนขึ้นละ อย่างข้อนี้เนี่ยเข้าแกน
อืม
y เป็น f
อืม
cos alpha แล้วก็ cos beta ต่ออีกทีหนึ่งเนาะแล้วก็เข้าแกน x เป็น F cos alpha แล้วก็ sin beta อีกทีหนึ่งแรงนี้มันถึงจะหายไป จากที่เราทำแบบนี้เนี่ยเราพบว่าในการแตกแรงแบบ3มิติเนี่ยการแตกโดยใช้มุมแบบเดิมมันทำค่อนข้างยากละ ทีนี้วิธีที่ เราเรียนกันในวิชา static เนี่ยวิธีที่เขาแนะนำก็คือให้เราเอาเจ้าตัว ขนาดนะของแรงตรงนี้เป็นขนาดของ F นะครับคูณกับใช้วงเล็บนะจะได้ไม่สับสนว่ามันคือ cross หรือว่า dot product นะครับ เอาขนาดของแรง F เนี่ยคูณกับ เจ้าตัวเวกเตอร์1หน่วยของแกนของแรง F เราก็จะได้ แรง F ที่เป็น เวกเตอร์ใน3มิติออกมานะครับ เวกเตอร์ใน3มิติคืออะไรนะมันก็จะบอกว่าเจ้าแรง F เนี่ยมีแรงในแนวแกน x เท่าไหร่ แนวแกน y เท่าไหร่แล้วก็แนวแกน z เท่าไหร่ ออกมาประมาณนี้นะครับเจพอคิดภาพออกเนาะว่าเราเปลี่ยนจากระบบที่เอามุมมาคูณเพื่อแตกแรงเนี่ยให้กลายเป็นเวกเตอร์
ครับ อืม
เวกเตอร์คูณกับขนาดของเขานะขนาดของเขาก็คือเวกเตอร์1หน่วย นะ หรือว่า unit vector นั่นเองนะครับ unit vector คูณกับขนาดของเขานะออกมาเป็น เวกเตอร์ที่อยู่ในรูป ijk หรือก็คืออยู่ในรูปที่มันแตกแรงเรียบร้อยละเป็นแกน x แกน y แกน z นะครับ
อ่า
มาดูข้อนี้เลยแล้วกันนะ
อืม
โอเคเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะเวกเตอร์หามาได้ยังไงนะครับสมมุติว่า เวกเตอร์นี้เนี่ยเขาเป็นเวกเตอร์จากจุด A ไปจุด C หรือว่าเวกเตอร์จากจุด
อ่า
A ไปจุด B วิธีการหาก็คือ เจ้าเวกเตอร์ตัวนี้เนี่ย I J K ตัวนี้นะครับเราก็ต้องหามาจาก พิกัดที่จุด C นะ อย่างเช่น x c อ่ะเขียนยังไงดีพิกัดที่จุด C นะ ลบด้วยนะครับพิกัดที่จุด A อันนี้เป็นพิกัดใน3มิติก็จะได้ออกมาแล้วว่า I คือเท่าไหร่นะครับ J คือเท่าไหร่ แล้วก็ K คือเท่าไหร่
อืม
ตัวนี้เป็นวิธีการหาเวกเตอร์ใน3มิตินะครับจากนั้นวิธีการหาเวกเตอร์1หน่วยก็คือเอาขนาดที่เราหามาได้เนี่ยไปหาเวกเตอร์ตัวนั้นอีกทีหนึ่งนะ
อืม
นี้เป็น concept คร่าวๆในการหาเวกเตอร์1หน่วยนะหาเวกเตอร์ก่อนเสร็จแล้วเอาขนาดของเขามาหารได้เวกเตอร์1หน่วยปุ๊บ เอาไปคูณกับขนาดอีกทีหนึ่งก็จะได้เวกเตอร์ในรูปแบบของ IJK แล้ว
โอเค
เดี๋ยวลองหาข้อนี้ดูดีกว่านะอธิบายบางที อาจจะไม่ชัดเท่าทำให้ดูนะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นจุด A นะครับในพิกัด x y z ข้อนี้นะ จุด A เขามีพิกัดอยู่ที่ x คือ 4 นะครับ y คือ 0 แล้วก็ z คือ 0นะ
อืม
จุด B นะครับมีพิกัดอยู่ที่x คือ 0 b คือ 3 แล้วก็ z คือ 0 ตัวสุดท้ายจุด C นะครับ C มีพิกัดอยู่ที่ x คือ 0 y คือ 3 นะครับ แล้วก็ z คือ 7 นะ
อ่า
โอเค ข้อนี้หาเวกเตอร์ ทั่วไปก่อนนะ หาเวกเตอร์ AB ก่อนแล้วกันนะครับ เวกเตอร์ AB เนี่ย มีค่าเท่ากับ เอาจุด A ตั้งนะครับ หรือก็คือ 0 โทษที จาก A ไป B นะต้องเอาจุด B ตั้งนะครับ จุด B ก็คือ 0 3 แล้วก็ 0 นะครับ ลบด้วยจุด A ก็คือ 4 0 0 ออกมาเป็น
ลบสี่
แกน x นะครับ0ลบ4ก็กลายเป็นลบ 4i
อือหือ
แล้วก็แกน y 3ลบ0กลายเป็น
สามเค
3j สุดท้ายแกน z ก็คือได้
ศูนย์เค
0k นะ0 ลบ0หรือเราไม่เขียนก็ได้นะ
ครับ
โอเคต่อมานะครับ หาเวกเตอร์1หน่วยของเขานะก่อนที่จะหาเวกเตอร์1หน่วยก็คือต้องหาขนาดของ b ก่อน
อืม
ขนาดของ b หาจาก4กำลัง2ก็คือ16 นะครับ
หก
บวกด้วย3กำลัง2ตัวนี้กลายเป็น root 16บวก 9 root 25หรือก็คือ5 หน่วยนั่นเองนะ
ยี่สิบ ห้า
พอได้5แล้วนะครับเวกเตอร์1หน่วยของ AB นะหาได้จากเอาเวกเตอร์ AB หารด้วยขนาดของเขา จะมีค่าออกมาเท่ากับ1ส่วน5คูณด้วย ลบ 4i บวกด้วย 3j นะครับเอาค้างไว้แค่นี้ก่อน
โอเค
หาจากขนาดของ TAB นะครับ คูณกับเวกเตอร์1หน่วย เวกเตอร์ AB 1หน่วย ใส่วงเล็บไว้แล้วกันจะได้ไม่สับสน นะขนาดของ TAB เมื่อกี้เราบอกแล้วว่ามันคือ10นิวตันนะ คูณกับ1ส่วน5ก็จะกลายเป็น10ส่วน5แล้วก็ตัวข้างในก็คือลบ 4i บวก 3j นะครับข้อนี้ choice เขาไม่กระจายนะดังนั้นเราก็ไม่ต้องกระจายเหมือนกันจะได้หน้าตาเหมือนกัน ต่อมาอีกอันหนึ่งนะตัวนี้เป็น เวกเตอร์ AC AC เราหาจาก เวกเตอร์ C ก็คือ0 3 7ลบด้วยเวกเตอร์ A ก็คือ4 0 0
อืม
4 0 0นะครับ ค่าออกมาก็คือแกน x ลบกันได้ลบ 4i แล้วก็ บวก 3j
บวก 3J ครับ
บวก
ก็บวก
7k
7K ครับผม
โอเคต่อมา step เดิมเลยนะของ AC นะครับขนาดของ AC มีค่าเท่ากับ4กำลัง2บวก3กำลัง2แล้วก็บวก7กำลัง2นะ
อืม
ตัวนี้ออกมาได้4กำลัง2คือ16บวกกับ9บวกกับ49ออกมาเป็น root
74
74ถูกไหม โอเคดังนั้นเราสามารถหาเวกเตอร์1หน่วยของ AC ได้ละมันคือเวกเตอร์ AC หารด้วยขนาดของเวกเตอร์
อืม
AC นะครับ
อืม
ออกมาเป็น1ส่วน square root 74นะ
อืม
คูณกับลบ 4i บวก 3j แล้วก็บวก 7k
โอ
นะครับ
เค
ดังนั้นนะเราสามารถหา TAC ได้แล้ว ก็คือหาจากขนาดของ TAC
อืม
คูณกับ เวกเตอร์1หน่วยของ AC นะครับ
อืม
ก็จะออกมาเป็น 10 หาร square root 74 นะครับคูณด้วยลบ 4i บวก 3j แล้วก็บวก 7k เราตอนนี้เราก็จะได้แรงของ ทั้งสองตัวแล้วนะครับแรงของเชือกทั้งสองตัวโจทย์ข้อนี้บอกว่าจงหา แรงของเชือกทั้งสองตัวที่กระทำต่อ เจ้าตัว จุด A นะครับดังนั้นนะแรงที่กระทำต่อจุด A ก็จะมีค่าเท่ากับซิกมา FA มีค่าเท่ากับแรง TAB นะครับบวกกับแรง TAC หรือก็คือ 10 ส่วน 5 คูณด้วยลบ 4i บวก 3j บวกด้วย 10 ส่วน root 74 คูณด้วยลบ 4i บวก 3j แล้วก็บวก 7k
อืม
นะครับดังนั้น
อ่ะตอบแล้ว
ข้อนี้ออกมาเป็นข้อ 2 เนาะ
ครับ
ต่างกันนิดหน่อยแต่ก็ โอเคตอบข้อ 2แล้วกัน นะครับดังนั้นวิธีการทำเวกเตอร์ 2 มิตินะ เราสามารถแตกแรงแล้วก็คำนวณแบบทั่วไปได้เลยนะแต่ว่าพอเป็นเวกเตอร์ 3 มิติเนี่ยวิธีที่ง่ายกว่าแล้วกันก็คือวิธีการแปลงเจ้าตัวแรงแรงนี้เนี่ย
อืม
ให้อยู่ในรูปของ เวกเตอร์ 3 มิติก็คืออยู่ในรูปของ i j แล้วก็ k นะครับจากนั้นถ้าเกิดโจทย์เขาบอกว่าเอามารวมกันเราก็สามารถเอาแรง2แรงเนี้ยมารวมกันได้เลย ก็คือแกน i นะก็รวมกับ i ได้นะครับ j รวมกับ j แล้วก็ k รวมกับ k ได้เลย
โอเค
โอเคสำหรับวันนี้ก็ เจพอรู้เรื่องเนาะ
โอ รู้เรื่องครับผมน่าจะทำให้แล้ว
ได้
คนทำตัวสามมิติเป็นแล้วนะฮะ
โอเคสำหรับข้อนี้ก็น่าจะจบประมาณนี้นะครับวันนี้
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ